สวัสดีครับ สวัสดีคนยังบ่นอนครับ เมื่อกี้สัญญาณขาดครับ ตอนนี้อยู่แยกกุฉินารายณ์ครับ ด่านตรวจกุฉินารายณ์ครับผม อยู่ป้อม อ่า ขอความคิดเห็นเด้อครับ อันซุมพี่พี่ สารวัตรซุมพี่พี่ผู้กองทั้งหลาย ขอความคิดเห็นเด้อครับ อันนี้ผมบ่รู้อีหลี ก็คือรถผมมันชนมาบัดนี้ อั่น เพิ่นช่างเพิ่น อั่น เอาป้ายใส่ทางหน้าล่ะ ใส่ไว้ให้ก่อน แต่บัดนี้มันง้ำลง บัดนี้มันง้ำลง บัดนี้เพิ่น อั่น เพิ่นว่า เพิ่นตรวจเพิ่นก็เลย อั่น ผมก็เลยเจอ อั่น ข้อหา อั่น ติดป้ายผิดลักษณะว่าซั้น ว่า อั่น มันป้ายง้ำลงว่าซั้น แต่ทางหลังผมก็มันก็ปกติเดะ เพราะว่ามันมันมีหม้องใส่ปกติ แต่ว่าทางหน้านี่คือมันบ่มีหม้องติดนะครับ บัดนี้ อั่น ติดจั่งใดมันก็ง้ำลงคือเก่าแหมครับ เพราะมันเป็นตาข่ายซื่อซื่อ บัดนี้ อั่น ตอนนี้คือคือเพิ่นยืนยันออกใบสั่งอย่างเดียว บ่ครับ ผมบ่ได้หยาบคายครับ ผมบ่เคยหยาบคายกับเจ้าหน้าที่ ผมเว้าดีเว้าม่วนตลอด แล้วบัดนี้ไปเจอด่านตรวจป้อมใดป้อมใด ยามมื้อวันผมซื้อเอ็มร้อยซื้อกาแฟแจกตลอด ผม น้ำใจนี่ผมเต็มเต็มครับ สน. หลายหลาย สน. ที่ผมไกลมานี่ แถวโคราช แถวร้อยเอ็ด แถวหยังนี่ คุ้นหน้าผมหลาย เพราะว่า สวัสดีครับ แม่นครับ แม่นครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ฝ้ายครับ สวัสดีพี่แจ๊คครับ สวัสดีพี่สุรศักดิ์ครับ สวัสดีโดครับ สวัสดีพี่อาร์มครับ สวัสดีโอ๊ตครับ คือครับ ขอขอความเห็นนะครับ สน.กุฉินารายณ์ คือเพิ่นยืนยันออกออกใบสั่งอย่างเดียวไหมครับ ผมก็ไปมาทั่วสารทิศคือกันเดะ เพิ่นก็ตรวจคือกันด่านแต่ก็บ่เห็นว่าจั่งใด เพราะว่ามันมันง้ำลงคือติดจั่งใดมันก็ง้ำแหมครับ คือมันบ่มีหม้องติดว่าซั่นเถาะ คือว่ามันหักผมบ่ทันได้มีเงินเปลี่ยน มื้อนี้นี่คือมานี่คือสิไปห้องอัดครับ อั่น อยู่สารคาม บัดนี้ อั่น คือผม
คืออย่างนี้
บ่ทันได้ค่าตัว
อย่างนี้ อย่างนี้จะพูดให้ฟัง
ผมบ่ทันได้ค่าตัวครับ
เดี๋ยว
ครับ
จะพูดให้ฟัง เวลาที่เจ้าจะให้ตำรวจเขาว่ากล่าวเนี่ย เจ้าจะมานั่งพูดดังๆอย่างนี้ไม่มีใครกล้าว่ากล่าวเจ้าหรอกเพราะว่าคนอื่น
ผมบ่ได้เว้าดังเดะครับ ผมก็เว้า
ไม่เว้าดังไงคนอื่นเขาก็โดนจับอยู่งี้ไง
ธรรมดา
จะให้ตำรวจเขาพูดยังไง
เอ้าสิให้ผมว่าจั่งใดครับ ผมก็เว้าธรรมดาเดะนี่
คุณ การว่ากล่าวนะคุณต้องอยู่อยู่ก่อน เดี๋ยวให้ตำรวจเขาทำตามหน้าที่ไปก่อนเขาให้เขาให้อยู่
ผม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 ขอผมจักสิเว้าจั่งใดแล้วคือคือ
ไม่ใช่ฟังดิ
อั่น เจ้าหน้าที่บ่ยอมบ่ยอมรับฟังผมเลย มีแต่สิออกใบสั่งอย่างเดียว
ฟังก่อน คุณขอต่อหน้าคนอื่นมันไม่ได้
แล้วผมบ่มีเงินแหมครับ แล้วบัดนี้
คุณขอต่อหน้าฟังไอ้บอกเขาดิว่าขอต่อหน้าคนอื่นมันขอให้ไม่ได้ เพราะถ้าถ้าให้เจ้าคนอื่นเขาต้องให้หมด
บ่แม่นครับ ก็คือก็คือ
เออ
อั่น ก็คือว่า
ว่า
ผมคือผมบ่รู้กฎหมายล่ะ ผมถึงขอความคิดเห็นว่า
อืม
ป้ายที่ว่าง้ำลงนี่คือคือ
มันผิดอยู่แล้ว
คือผมติด อ่า ช่างเพิ่นเป็นผู้ติดไว้ให้ก่อน เพราะว่าผมบ่ทันมีเงินเปลี่ยนไอ้ตัวกะบังมัน บัดนี้ติดแล้วมันก็ง้ำลงคือเก่าจั่งซี้แหมครับ
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วน้องเนี่ย แล้วบ่นใส่ใส่โซเชียลเนี่ยได้ประโยชน์อะไร
อะไรวะครับ
บ่นใส่โซเชียลได้บ่
ผมขอความคิดเห็นครับผมบ่ได้บ่นคือคือผมบ่รู้จักผมก็ขอความคิดเห็นพี่ๆผู้เพิ่นรู้
เอาให้บ่น เอางี้ ไม่เป็นไรให้น้องบ่นไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยเรื่องกฎหมายมาคุยกับพี่
เออแล้วทีนี้
ครับผม
บ่นไปก่อนนะอยากถามอะไรถาม
ครับขอขอความคิดเห็นเด้อครับว่าอ่าเป็นแบบใดจั่งใด
เพื่อเพื่อให้สังคมนะไม่เป็นไรเราเราถ้าเกิดคุณผิดเดี๋ยวเราเราว่ากันไปตามผิดนะ
ครับสน.กุฉินารายณ์ครับ บ่ได้ว่าเด้อครับอันนี้ผมผมบ่เคยไปว่าให้ผู้ใดแล้วก็บ่เคยใช้คำหยาบครับอันนี้คือขอความคิดเห็นเด้อครับ
น่ากลัว
ครับขอความคิดเห็น
แกมาใช้คันนี้
สวัสดีน้องปิ่นทิพย์ธิราเกตครับนางเอกหมอลำ สาวกาฬสินธุ์ <laughs> กุฉินารายณ์น้องหล้า แม่น ก็ผ่านคือกันก็หมอลำแถวนี้ก็ผ่านดู๋แต่แต่บ่เคยเจอจักเที่ย ก็เพิ่งมาเจอนี่ล่ะ ก็บ่รู้ก็เพิ่นเพิ่นยืนยันสิออกใบสั่งพี่ก็เลยว่า อั่นคันซั้นก็ออกมาโลดเพราะว่าพี่บ่มีบ่มีเงินเพราะว่าค่าตัวบ่ทันได้พี่ว่าจั่งซี้มีเงินพันเดียวคือเติมน้ำมันมาแล้วเพราะว่าสิไปห้องอัดมื้ออื่นเช้านี้อยู่สารคามเนี่ยนัดกันไว้กับพี่น้องใหม่เมืองชุมแพซั้นเดะ คือคือพี่ไปไหว้อั่นปู่ศรีสุทโธมาซั้นเดะไปแวะไหว้ปู่ศรีสุทโธมา จักก็บ่มีเงินเนาะก็โทรหาพี่หนึ่งเมื่อกี้นี่พี่หนึ่งก็ว่าอั่น ขอเพิ่นบ่ได้บ่ก็เลยว่าอั่นขอแล้วเพิ่นก็ยืนยันสิอั่นออกใบสั่งก็เลยว่าจั่งซี้
เอาหน้าพอบริษัทเป็น
ครับ อันนี้นี่เด้อครับอันนี้คือคือใบสั่งครับ นี่ครับออกมาแล้วนี่คือใบสั่ง
ไว้ใจบ่ บ่
ผมบ่รู้ว่า ข้อหาสิร้ายแรงส่ำใดเพราะผมก็บ่เคยเจอ
กุญแจรถอยู่ไหน
นี่ครับ นี่ครับ
ที่ห้องสอง
นี่คือใบสั่งเด้อครับ ติดแผ่นป้ายนะครับบัดนี้ผมสิถ่ายถ่ายแผ่นป้ายทางหน้าให้เบิ่งเด้อครับเพราะว่ามันบ่มีหม้องติดมันสิเป็นตาข่าย ขอความคิดเห็นผู้รู้เด้อครับว่าเรื่องแบบนี้นี่ อ่าสมควรบ่ที่สิออกใบสั่งนะครับที่จริงมันมันบ่ได้ผมว่าบ่ได้ผิดร้ายแรงคือคืออ่า ผมก็ผ่านมาหลายด่านคือกันนะครับก็บ่บ่เห็นมีปัญหาหยัง เพราะว่ามันก็แนวเราบ่ทันได้ซ่อมแหมครับปกติผมก็ติดปกติแหมครับอันนี้เพิ่นว่าผมเจาะจงเจาะจงอั่นติดป้ายผิดระเบียบ ผมบ่ได้เจาะจงเดะเพราะว่าเนี่ยครับมันสิเป็นประมาณว่า คือตรงนี้มันสิเป็นตาข่ายเนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้มันสิเป็นตาข่าย เนี่ยครับ เนี่ยคือป้ายมันมันมันงำลงเนี่ยครับเพราะว่าเนี่ยติดที่จริงมันก็ติดยุงสิไหมครับนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมที่จริงมันอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยที่จริงมันอยู่อย่างนี้ เนี่ยที่จริงมันอยู่อย่างนี้แล้วมันงำลงเองเนี่ยเนี่ยผมผิดผิดมองใดครับนี่ถามว่าผิดมองใด เนี่ยผมบ่ยอมเสียนะครับผมบ่ยอมจ่ายเลย ผมสิบ่ยอมจ่ายเนี่ย เอาเนี่ยมันตรงนะครับแต่ว่าคือคือเขาแลนมาแล้วมันงำลงไง เนี่ย นี่คือใบสั่งที่ที่ออกมาให้ผม เนี่ยมันเห็นครับเห็นไม่ใช่ไม่เห็นเนี่ย มาเบิ่งเลยครับผมขอเถียงแล้วผมเสียใบขับขี่ผมขึ้นพร้อม มา เจ้าหน้าที่มาเลยผมเถียงพร้อม ผมบ่ยอมครับ คือมันง่ำลงเองเนี่ยหาว่าผม หาว่าผมติดป้ายผิดระเบียบแล้วยืนยันสิออกใบสั่งให้ผมอย่างเดียว อ่าใบสั่งออกมาแล้วครับผมสิผมสามารถฟ้องได้บ่ ผมสามารถฟ้องได้บ่เพราะว่าผมผมบอกแล้วเด้ว่าให้มาเบิ่งก่อน ครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าให้มาเบิ่งก่อนผมสามารถฟ้องได้บ่คือมันง่ำลงเองนะครับติดไปขี้ไปอีกมันก็ง่ำลงอีก ป๋าอ่าผมขอใบสั่งโอใบขับขี่ขึ้นเด้อครับผมบ่ยอมเสียเพราะว่าต้องไปเบิ่งรถผมก่อนมันบ่ได้ผิดมันบ่ได้ผิดเด้ครับ คือพี่เขาเจ้าคอมเมนต์มาแล้วครับ คือมันปกติไหมครับ
เจ้ายังมั่นใจคักหลาย
มั่นใจครับมันปกติเลยครับป๋าไปเบิ่งก่อนครับว่ามันง่ำลงแบบใด
บ่เบิ่งครับเขาคุมในบัตรนี่อยู่ผมถ้าถ้าปรับอย่างเดียวนะที่ผม
อ่าผมบ่ยอมเสียค่าปรับเด้อครับอีหลีเพราะว่าผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อครับว่าหั่นคือผมยืนอยู่สิถ่ายมันก็เห็นไหมครับมันบ่ได้ง่ำไหมครับคือมันง่ำเวลาเรียนมันก็ง่ำลงเพราะว่ามันมันบ่ทันได้มีตัวล็อกไหมครับ แม่นครับ ผมคือผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งล่ะครับ บ่ครับผมบ่ยอมเสียดอกครับผมบ่ผิดไหม ผมบ่ยอมเสียครับ อ่า พี่คนใดสามารถรู้ข้อมูลครับ หรือว่าพาผมดำเนินคดีได้ ผมผมยินดีครับผมยินดีสู้เลยเพราะว่าผมบ่ผิด เบิ่งได้เลยครับให้เบิ่งอีกรอบนึงครับบ่ผิดครับ คือพี่เพิ่นเบิ่งแล้วว่าบ่ผิด ยังไงก็ไม่ผิดครับ ว่าอันผมผมผมอันติดป้ายทะเบียนนี่ ผิดรูปแบบนี่คือผิดหม่องใดจังสินะ ผิดตรงไหนสิไหมครับนี่ไหม มันผิดตรงไหนนี่ไหม เนี่ยผิดตรงไหนน่ะเห็นไหมครับพี่น้องเห็นบ่เอา เห็นบ่ เห็นบ่เอาแชร์ครับแชร์ให้แน่ครับแชร์ไปหลายๆเลยสน.กุฉินารายณ์ครับ แยกกุฉินารายณ์ครับ แชร์เลยครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับเห็นบ่ ยืนอยู่ไกลก็เห็นครับนี่ยืนอยู่ไกลก็เห็นแต่ว่าเวลาขับเนี่ยครับคือมันตกหลุมตกหยังมันก็ง่ำลงเป็นธรรมดาแต่ว่าเวลาผมจอดผมเอาขึ้นมันก็เห็นเป็นปกติไหมครับ คือเขาถ้าได้มีเงิน ผมบ่ได้มีเงินเปลี่ยนเปลี่ยนอ่า เขาเอิ้นกรอบหน้าจังซี่ไหมครับ ถ้าว่าบ่ตั้งใจสิกดขี่ประชาชนเนี่ย มาแม่แชร์เงินกันออกมาให้ผมก่อนแม่ให้ผมยืมก็ได้เนี่ยผมไปเปลี่ยนเนี่ย ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ย มันบ่ได้ง่ำมันคือผมบ่ได้ตั้งใจ สร้างเป็นคนเฮ็ดให้เนี่ยครับคือผมเฮ็ดบ่เป็นดอกรถเนี่ยผมบ่รู้เกี่ยวกับรถแต่ว่าเนี่ยสร้างเขาเป็นผู้เฮ็ดให้เขาติดมาจังซี่ไหมแล้วบ่นี้ คือขี่มาแล้วมันตกหลุมมันก็ง่ำลงไหมครับ ผมบอกเลยว่าสน.กุฉินารายณ์ผมบ่ยอมจ่ายครับผมบ่ผิดนี่ครับ ว่าผมติดแผ่นป้ายทะเบียน มุดหน้า มุดตรงไหนครับบ่ได้มุดเด้อครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่เสียง ผมใส่เสียงอยู่สารคามแล้ว ใส่เสียงเพลงอยู่สารคามแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสน.กุฉินารายณ์ผมสิมาพร้อมสารวัตรคือให้มาชี้แจงกันว่าผู้ใดผิดแล้วถ้าผมบ่ผิดผมฟ้องครับเพราะว่าผมเสียเวลา ไป แชร์ครับแชร์หลายๆครับแชร์หลายๆเลยนะครับสน.กุฉินารายณ์ถ้าผมบ่ผิดผมฟ้องครับผมเสียเวลาครับอีหลีแล้วก็เสียความรู้สึกครับกับสน.นี่ครับ ผมเว้าดีแล้วผมผมบ่ได้บอกให้จักเที่ยครับไม่ได้มีกิริยา ที่แบบว่า อ่าใส่คำหยาบเลยครับ โอเคครับพี่น้องแชร์ให้ในเด้อครับปกติอีหลีน้องลาปกติเลยคือคือจอดรถ งัดขึ้นมันก็ปกติเพราะว่าคือมันบ่มีบ่มีกรอบกรอบกรอบอ่าแข็งแข็งมันแม่น้องลาคือคือรถส้นมาบัดนี้บ่มีกรอบแข็งแข็งบัดนี้คือเฮาเฮาติดไว้มันก็ปกติแหละแต่ว่าขี่ไปบัดนี้เวลามันตกหลุมมันมันเดียงคืออันนี้มันอ่อนมันก็แงะลงสิแหม เออมันก็แงะลง เดี๋ยวเดี๋ยวสิวนไปอีกรอบ ให้เบิ่งชัดๆให้เบิ่งกันชัดๆ อืม อยากหูอยู่ กับสอนอนี่อยากหูอยู่ มีเมิดครับ เรียนทะเบียนอย่างมีเมิด นครราชสีมา ครับถ้าเบิ่งเด้อครับ อ่า รอเบิ่ง รอเบิ่งสีหน้าพร้อมครับ มันง่ำตรงใดครับ เนี่ยผมอยากรู้ เนี่ยครับมันง่ำมันง่ำตรงไหนครับ คือผมสิ อ่าอยากถามครับ มาเบิ่งไหมครับ เนี่ยครับเบิ่งกันชัดๆเลยครับ เบิ่งกันชัดๆไฟแจ้งๆเลยครับ เบิ่งกันชัดๆไฟแจ้งๆเนี่ยครับ เนี่ยเบิ่งเลยครับเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่แต่ว่าใบสั่งนี่คือออกมาแล้วเด้อครับผมบ่ยอมอีหลี คือเฮาขี่ไปเวลามันตกหลุมมันก็ง่ำมันมันก็ง่ำลงนะครับแต่ว่าขั้นบอนี่มันก็ปกติธรรมดานี่ไหมครับ เนี่ยเบิ่งเอาเลยครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมกลับมาจากสารคามเจอกันครับสนสนกุชินารายณ์นะครับ กุชินารายณ์นะครับเนี่ย กุชินารายณ์ ดีครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไปถ่ายอยู่อ่างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าไป เนี่ยสนกุชินารายณ์ครับ มันง่ำตรงไหนครับผมผิดหม่องใดสันนี้เนี่ย เนี่ย มันง่ำตรงไหน สนอยู่หม่องใดวะ อ่า เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าขอขอผู้หูนะครับแนะนำผมแน่นะครับว่าผมสิจัดการได้แบบใดเพราะว่าคือบ่ผิดครับแล้วใบขับขี่ยึดของผมไว้พร้อมนี่ผมสามารถฟ้องได้บ่ครับสามารถฟ้องได้บ่เสียเวลาผมพร้อม อีหลีแล้วผมเมื่อยพร้อมครับรถมาเบิดมือนี่คือเมื่อยครับบอกตรงๆเลยแล้วบัดนี้มาเจอแบบนี้คือคือเสียความรู้สึกแห้ง เสียความรู้สึกครับ แมนครับ ขูดรีดประชาชนแบบนี้บ่ครับสนกุชินารายณ์นะครับ หากินแบบนี้บ่ครับ ที่จริงถ้ามันถ้ามันอันนี้อีหลีนี่ก็คืออนุโลมได้ มันอนุโลมได้ครับแต่นี่จงใจสิขูดรีดเลยครับ จงใจสิขูดรีดเลย อ่า อ่าชื่ออิหยังเนี่ยครับผมบ่รู้จัก คนจับนี่ชื่อหยังครับ แต่ว่าแต่ว่า เป็นของสนกุชินารายณ์นะครับ ครับ อันเรามีการคู่ผมพร้อมไหมครับคู่ผมพร้อมดิ มันมีในนี่เบิดเด้ครับว่าอย่ามั่นใจหลายบางสิไหมครับผมก็มั่นใจแล้วผมบ่ได้ผิดเนาะ เฮ้ย ผมบ่ได้เว้าคำหยาบพ่อคำพร้อมผมบ่ได้เถียงพร้อมว่าผมเสียงดังเสียงดังตรงใดครับในเมื่อ เจ้าหน้าที่บ่ฟังหยังเลยอ่ะเป็นเจ้าหน้าที่ได้แบบใดเสียประชาชนเพิ่งได้แบบใดครับผมสิผมสิ บ่ยอมดอกอีหลีเสียความรู้สึกแห้งครับ เสียความรู้สึกแห้ง อ่า กุชีหน้าไล่ครับกุชีหน้าไล่ สิว่ากูบ่ขาดเข็มขัดไปเถียงมันขาดก่อน รำคาญก็อดเอาเด้อเฮ้ยกูเสียความรู้สึกแฮง มันผิดหม่องใดป้ายง่ำลงน่ะผิดน่ะเฮ็ดใบสั่งให้กูน่ะให้เสียเวลาน่ะเอา เมื่อยสิตายครับรถมาเนี่ย อันแค่นี้มันเป็นคดีหม่องใดเฮาเว้าดีๆเว้าว่าเว้าดีๆก็เว้าเว้าแบบว่าเว้าอ่อนๆดีๆนี่ได้ว่ามันอัน กรอบอิหยังก็บ่มีเงินเฮาก็บ่ทันได้มี ติดตัวเลยแล้วบัดนี้สิมาบังคับให้เฮาจ่ายค่าปรับอย่างเดียว แล้วบัดนี้มันผิดหม่องใดซั่นเดะมันบ่ผิดเลยนะ บ่ได้ผิดเลยว่าเฮาตั้งใจอั่นเฮ็ดผิดประเภทไผสิได้ตั้งใจเป็นบ้าที่เขาบ่เคยแหกกฎจักเที่ยตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเขาบ่เคยเฮ็ดหยังผิดกฎหมายจักเที่ยบ่เคย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสอง
คิดเฮ็ดแนวผิดกฎหมายจักเที่ย อืม บ่ ข้อยบ่ยอมหรอกข้อยฟ้องเลยข้อยบอกเลย
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสอง
ข้อยสิฟ้องคืนพร้อมข้อยบ่ยอม จั่งใดข้อยก็ฟ้องคืน เนี่ยป้อมนี่แหละ ป้อมเนี่ยครับป้อมนี่ เนี่ย กุชินารายณ์ครับ กุชินารายณ์ครับเก็บกำลังเก็บครับกำลังเก็บ กำลังเก็บด่านแล้ว ผมถือว่าขูดรีดครับแบบนี้เพราะว่าผมบ่ผิด อ่าพี่ๆยึดใบขับขี่ครับยึดใบขับขี่พร้อมแมน อ่ายึดใบขับขี่พร้อมครับ ครับกุฉินารายณ์ครับ แชร์ให้นำเด้อครับเสียความรู้สึกครับอีหลี ผมมาเที่ยวเด้ครับอันอุตส่าห์แวะมาผ่านมาทางนี้เด้ครับแทนที่สิได้รับความรู้สึกดีๆครับเสียความรู้สึกครับ ถ้าบ่จำเป็นสิบ่มาครับเส้นนี้สิบ่มาเลยผมบอกเลยสิบ่ผ่าน เสียความรู้สึกกับเจ้าหน้าที่แฮง ฟ้องครับผมฟ้องผมบ่ผิดจังได๋ผมก็ฟ้อง ผมบอกเลย
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ผมฟ้อง มันไม่ผิดครับยังไงก็ไม่ผิด ผมไม่ผิดครับฟ้องครับยังไงผมก็ฟ้องครับ เพราะว่าผมไม่ผิดครับป้ายทะเบียนก็คือจังท้ายให้เบิ่งแล้วครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกลางตอนกลางเว้นอีกชัดๆครับถ้าเบิ่งตอนกลางเว้นชัดๆอีก ครับครับแค่นี้ก่อนเด้อครับผม